มาสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ตัว Adidas Adizero Takumi Sen 11 นะครับ เมื่อวานผมไปดูร้านแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้สี ผมก็เลยลังเลทีนี้ว่าเขาราคาตั้งอ่ะอยู่ 6,000 กว่าบาท เขาลดให้ที่ร้านเขาจะลดให้อยู่ ประมาณสัก 10% อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ผมได้จากในกลุ่มนะครับ ได้จากพี่ ปิ๊กอีกทีนะ ก็มาดูงานนะ งานแท้นะครับ ตัวนี้เป็นงานป้ายไทยนะ พี่แกนี่มีตั้งหลายรุ่นแล้ว แล้วก็จังหวะเป็นตรงไซส์ผมด้วย แล้วก็ลังเลกับตัว Takumi Sen 11 กับตัว Boston 13 นะครับ ซึ่ง Boston 13 ตัวร่องเขาจะมีร่องตรงด้านหน้า ผมดูแล้วมันแปลกๆ ก็เลยอยากได้น้ำหนักที่เบาแล้วก็แบนๆ เพราะว่าตอนนี้ใช้ Evo SL อยู่นะครับ ก็เป็นสีนี้แหละ แล้วก็จะมีสีขาวแดงเป็นตัว To Run is to Live นะครับ ก็จริงๆแล้วเนื้องานอ่ะผมมีลองสั่งของปลอมมานะ ผมว่าคนละแบบเลยนะ แต่ว่ามันก็วิ่งได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าของแท้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มันคนละแบบแล้วยางด้วยยางเขาก็จะออกนิ่มๆเด้งๆนะครับ ประมาณนี้ ก็มาให้ดูนะ ใครตัดสินใจจริงๆแล้วราคาเนี่ย เราไปซื้อศูนย์ก็จะเต็มหน่อย ถ้าเราซื้อจากในกลุ่มนะเขาก็จะลดเกือบตั้ง 30-40% เลยนะ ก็ฝากดูแล้วกันนะ ตัวนี้งานเขาสวยมากแล้วก็สีเนี่ยอยากได้เลย ก็เลยจำใจ แต่ตอนนี้อยากหาสีตัวอุลตร้าแมนนะยังหาไม่ได้ เพราะว่าวันก่อนได้ Adios 9 แล้วก็เป็นแต่มันเป็นมือสองเพราะมันออกมาเกือบ 8 เดือน 9 เดือนแล้ว เป็นตัว Adios 9 แล้วก็เป็นสีอุลตร้าแมนนะจะเป็น silver แล้วก็คาดด้วยแดงนะ แล้วก็พลาดไป จังหวะติดต่อรองราคาเขาแล้วขายเร็ว แต่จริงๆแล้วเพิ่มแต่งนิดหน่อยนะ ซื้อมือหนึ่งได้รุ่นดีกว่า แล้วก็สีถูกใจด้วย ก็ประมาณนี้ มาให้ดูเนื้องานนะ การตัดเย็บต่างๆนะครับ แล้วก็ด้วยโลโก้วัตถุดิบผ้าเนี่ยฮะ คือก็เข้าใจบางทีเรากังวลในการซื้อของข้างนอกช็อปอะแต่ว่าถ้าเราได้จากคนที่ไว้ใจได้นะ เนื้อผ้าต่างๆ วัตถุดิบเนี่ยเวลามาจับของแท้มันก็จะมีความนุ่มความเหนียวของเนื้อผ้านะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะไม่โป่งเหมือนกับตัว Adizero Evo SL นะ SL เนี่ยเขาจะโป่งเป็นรูทะลุเลย แต่ตัวนี้เหมือนกับเขาเน้นผ้าเนื้อเบานะ ก็จะได้ความเป็นสไตล์ของตัวเน้นรองเท้าเบาของ Takumi Sen 11 ตอนแรกก็จะสั่ง Sen 10 มานะ แต่ว่ามันออก 11 แล้วเราก็ซื้อดีกว่า แล้วรีวิวเมืองนอกนี่เขาก็รีวิวมาค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ แล้วก็พื้นได้ Energy Lock แบบเต็มพื้นเลยนะ แล้วก็รู้สึกจะใหญ่กว่าตัวของบอสตันด้วยนะครับก็ประมาณนี้ มาให้ชมกัน